ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาลองเล่นลิปสติกกันนั่นเองค่ะ ซึ่งลิปตัวที่ดิฟหยิบมารีวิวหรือว่าลองเล่นวันนี้นะคะ เป็นตัวนี้เลยจ้า UStar Limited Collection หรือว่า UStar Minnie Wonder Dream Comfort Lipstick นั่นเองค่ะ เป็นลิปสติกเนื้อซาตินนะคะ ที่จะให้ลุคดูเรียบหรู pigment แน่น สีสวยคมชัด เป็นเนื้อฟิล์มบางเบาสบายไม่ทำให้ริมฝีปากดูแห้งกร้าน หรือว่าตกร่องนั่นเองค่ะผสานคุณค่าจากดอกไม้สีขาว 3 ชนิดนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็น number 02 นะคะ เป็นแพ็กเกจด้านนอกของเขานั่นเองนะจ๊ะ ใครที่มีความคลั่งไคล้ในดิสนีย์หรือว่าชอบดิสนีย์มิกกี้เมาส์มินนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะดิคิดว่าคอลเลกชันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะทุกคน กล่องเขาน่ารักจริงๆ แล้วก็ภาพ ad ที่ดิดูแบบว่าตัวแพ็กเกจของเขาก็คือน่ารักมากๆเลยนะคะเขามีด้วยกัน 2 เบอร์นะทุกคนเบอร์ 01 กับเบอร์ 02 นะคะ เดี๋ยวดิจะขึ้นตัวแบบชาร์ตสีแบบในโฆษณาให้ได้ดูกันนะคะ ซึ่งตัวแท่งด้านในของเขานะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เป็นน้องมินนี่นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ จะมีเบอร์อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ บอกไว้ด้วยเนาะซึ่งเนื้อของผลิตภัณฑ์อะทุกคนไม่ใช่เนื้อของผลิตภัณฑ์เนื้อของ packaging อะจะมีความแบบซาตินก็ไม่ซาตินนะทุกคนเป็นแบบ matte ๆหน่อยนะคะ เปิดเข้าไปด้านในจะเจอกับโบมินนี่เมาส์แบบนี้เลยค่ะ น่ารักมากจริงๆนะทุกคนคือแบบส่วนตัวนี้เป็นคนชอบมิกกี้เมาส์อยู่แล้วนะคะ ก็เลยแบบอันนี้พลาดไม่ได้เลยจริงๆนะคะ ปริมาณสุทธิของเขาอยู่ที่ 3.5 กรัมนะคะ เพื่อนๆก็รู้สึกว่าก็เป็นแบบขนาดทั่วๆไปแหละเนาะเล็กพกพาง่ายสะดวกนะคะก็ยังไงเดี๋ยวเรามาลองสวอชสีไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เอาจริงอะแบบมันไม่น่าใช้เลยอะคือแบบความไม่น่าใช้คือแบบว่า น่าซื้อเก็บไม่น่าซื้อมาใช้นะคะ ก็เดี๋ยวจะป้ายลงไปเลยนะคะ นี่นะคะจะเป็นเบอร์ 02 เนาะเบอร์ 01 เนี่ยถ้าดิบจำไม่ผิดน่าจะเป็นสีโทน nude nude นะคะ ก็คือจะนูดกว่านี้นะคะ แต่ว่าจะติดออกชมพูชมพูนิดๆอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้สีที่ดิบทาไว้นะคะ สีตอนนี้เป็นสีAnastasia Beverly Hills นะคะ สีแอชตันนะคะ เป็นสี ประจำที่ดิบใช้บ่อยๆเลยนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวใช้เป็นแปรงนะคะ ทาให้ได้ดูกันเนาะเพราะว่าเผื่อแบบความอยากเก็บอะทุกคนก็เลยไม่อยากจะใช้ริมฝีปากทาลงไปบนเจ้าตัวนี้เลยนะคะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน สีแอบใกล้เคียงกับสีที่ดิบเพิ่งทาเพิ่งลบไปเมื่อกี้ค่ะ แต่ว่าใช้แปรงมันจะดูฟุ้งๆหน่อยนะคะ มันจะได้เหมือนกับแท่งทาให้คมกริบเนาะ สีสวยนะ ปัดแก้มทาปากเป็นสีที่ดูให้ลุคสุขุมสุภาพอะค่ะ ดูเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะ ไม่ดู โดดไปจนแบบว่าแรงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังเป็นอยู่ในคุมโทนที่ทำให้ดูสุภาพอยู่นะ มือจะขาวกว่านะคะ จะเห็นเนื้อสีที่ชัดกว่า มันจะออกแบบแดงส้มกว่า แต่ว่าพอมาอยู่บนปากขอบปากเราเข้มนะคะ พอทาไปแล้วมันก็จะไม่ได้เห็นสีมากชัดเท่าขนาดนั้นนะคะ สีมันจะแบบดำขึ้น สีมันจะเข้มขึ้นนะคะ ขึ้นอยู่แล้วแต่กับแบบริมฝีปากของแต่ละคนด้วยนะทุกคน อันนี้ริมฝีปากดิบทาออกมาก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ ชอบเป็นสีที่ได้ใช้แน่นอนนะคะ เพราะว่าสีโทนนี้ดิบรู้สึกว่าลุคไหนไปไหนแต่งยังไงก็คือแบบรอดอะดิบสำหรับดิบนะดิบรอดนะไปได้นะคะ เพราะว่ามันดูแบบไม่เยอะไม่แป้นไม่อันนี้เกินไปอะไรเงี้ยแล้วก็คุมโทนได้ง่ายนะคะ บนหน้าถ้าทาสีนี้เนาะก็ประมาณนี้ค่ะ ซึ่งมันเบาสบายปากมากเลยอะมันให้ความรู้สึกที่นุ่ม ไม่มีความแบบที่จะรู้สึกว่าแบบเหนอะหนะอะไรแบบนี้เลยนะคะ มีความกำมะหยี่นุ่มๆ เวลาเม้มปากไปนะคะ มีราคาติดไว้อยู่นะคะ ที่ตรงข้างกล่องตรงนี้เลยนะคะ ไม่แน่ใจว่ากล้องจะโฟกัสได้ขนาดไหน 350 บาทนะจ๊ะ ติดไว้เลยนะจ๊ะด้านหลังนะ ไม่แน่ใจว่าถ้าแบบ add ไลน์ของ UStar Cosmetic หรือว่าหน้าร้านต่างๆ จะมีโปรโมชั่นลดอะไรยังไงนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจเพื่อนๆชอบรู้สึกว่าอยากซื้อเก็บอยากซื้อสะสมหรืออะไรก็ตามก็ดิบคิดว่าเหมาะสมนะคะ ตัวนี้น่ารักมากๆนะคะ เป็น Disney X กับ UStar นั่นเองค่ะ ยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ดิบขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ